มีตัวผู้ตัวเมียสอง
อันนี้ตัวอะไรตัวเมีย
ครับผมวันนี้มาอัปเดตนะครับอัปเดตฟาร์มหนูพุ
ตัวผู้
กน้องตะวันครับอยู่ที่ปั๊มคาลเท็กซ์
เหมือนจะมีนิสัยไม่ค่อยดุร้ายหรือว่า
อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ครับเส้น 24นะครับออกมาจากตัวสังขะประมาณสัก
น่าจะอ่อนโยนมาก ดูลักษณะการเดินไปประมาณนี้นะครับ
2-3 กิโลนะครับถ้ามาจากศรีสะเกษก็อยู่ทางด้านซ้ายมือเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า
ฮัลโหล ฮัลโหล
มาจากนครราชสีมานะครับก็จะออกจากตัวสังขะไปประมาณสักไปทางทิศตะวันออกครับประมาณ 2-3 กิโล วันนี้เฮียตุ้ยไม่อยู่ครับแล้วก็
ทำอะไรเนี่ย
คุณโกไม่อยู่ด้วย
ฮัลโหล ทำความสะอาด ทำความสะอาดฮัลโหล
อยู่แต่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่จะดูแลนะครับนี่ครับก็เลยมาดูกันนะครับ
ไม่มองหน้ากันเลยครับ
ทุกวันนี้หนูก็ยังคง
ฮัลโหลกี่เดือนแล้วเนี่ย 4 เดือน
ก็มีอยู่นะครับแต่ก็ต้องมาสั่งจองในเรื่องของการที่ท่านจะเลี้ยงหนูหรือไม่ก็
โอ้4 เดือนแล้ว ว้าวตัวเป็นๆจ่าๆเลยครับ
ถ้าจะซื้อไปเพื่อที่จะบริโภคประมาณนี้อันนี้เป็นอะไรครับนี่
นี่
ตัวอ้นครับ
ตัวอ้น
ตัวอ้นเขาไม่เรียกว่าหนูใช่ไหม
มันกัดไหมครับ
ไม่กัด
อุ้ย นี่ครับตระกูลเดียวกับหนูไหมครับนี่ไม่กัดใช่ไหมครับนี่
ไม่กัดครับ
ผมจับได้ไหมครับ
จับได้ครับ
เอาจริงๆบ่ครับผมกลัวได้นี่
โอ้มีเสียงด้วย
โอ้นี่ครับ
เดี๋ยวขอดูเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย
โอ้ยนี่ครับ
ตัวอ้นตัวอ้นอันนี้ทานได้ป่ะครับ ว้าย
โอ้ยผู้ใดสิไปกินมันเนาะไปแต่ลิตน
หมากินก็เลยตน
นี่ครับตัวอ้น <laughs> นี่ครับนี่ครับ นี่เป็นแบบนี้ครับ
ที่ฟาร์มนี้มีแล้วนะ ฟาร์มหนูน้องตะวัน
นี่ครับอันนี้ก็ตัวอ้นอีกตัว
อันนี้ตัวเมียเนาะ ตัวเมียอันนี้ตัวเมีย
ยังไม่จับเข้าคู่กัน
ยัง แยกออกมา
แยกออก
นี่ครับ ก็มาดูได้ครับมาดูในเรื่องของการเลี้ยงหนูการต่อระบบน้ำการทำนั่นทำนี่หลายๆอย่างครับบ่อ
ดู
หรือว่าฟาร์มตรงนี้ถ้าเกิดว่ามา ที่นี่ที่เดียวจบเลยครับ
นิสัยน่าจะ ไม่ค่อยดุร้าย
อาหารก็เหมือนกันครับตรงนี้ก็จะเป็น
แต่ ก็ไม่กล้าจะจับ
หนูเขาเรียกว่าอะไรนะหนูเผือกหนูเผือกนะครับนี่ครับเป็นสีขาวๆครับ
ดูฟันข้างหน้าครับ สีแดงๆเนี่ย นะครับ
ผสมพันธุ์กันกับหนูบ้านนะครับ
ลักษณะสีแดงๆยื่นออกมาข้างนอก
นี่ครับมาอัปเดตนะครับราคาขาย ก็ไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้โลละเท่าไหร่150ถึง200ประมาณนั้นแหละนะครับมีทั้งแบบทำสำเร็จนะครับถ้าในกรณีที่คนจะกินหนู
มีเสียงด้วย ลักษณะการเลี้ยงก็ง่ายๆครับตามที่ ท่านหลายๆท่านรู้จักวิธีการ
นะครับบ่อนี้การันตีในเรื่องของความสะอาดครับเห็นไหมครับดูการจัดระบบระเบียบบ่อนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับมีการ
โรงก็ ครับ ระบบน้ำ
จดรายละเอียดไว้นะครับว่าวันที่เท่าไหร่ยังไงนะครับทำเป็นระเบียบแบบแผนนี่ครับ คลอดวันไหนจะยังไงให้อาหารเท่าไหร่มีการล้างมีการเลี้ยงอย่างดีเท่าที่ผมเคยพาทุกคนได้มาดูนะครับวันนี้เจ้าของบ่อไม่อยู่ครับก็เลยมาอัปเดตคลิปสั้นๆนะครับก็ยังคง เปิดให้ความรู้ทุกๆวันอยู่ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยที่จะแบบ ให้คำแนะนำแล้วก็ ถ้าเราสงสัยยังไงก็สามารถที่จะสอบถามได้อย่างเช่นตอนนี้คุณนายมาเพื่อที่จะมา แวะมาเยี่ยมชมนะครับหลังจากที่ไม่ได้มาดูนานนะครับ
ไม่ดูนานแล้วตั้งแต่คลิปแรกครับ
ตอนนี้นี่ราคายังเท่าเดิมอยู่ใช่ไหมครับในพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เท่าเดิมครับ ใช่ครับ
ยังขายยังไงครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
คู่ละ700ครับชุดละ1,000
คู่ละ700ก็หมายถึงตัวผู้1ตัวตัวเมีย1ตัว700 บาท
ถ้าเป็นชุดละ1,000ครับ
ชุดละ 1,000 หมายถึง
เมียสองผู้หนึ่งครับ
อ๋อตัวเมีย2ตัวผู้1นะครับก็เป็นประมาณนั้นตัวใหญ่ขนาดไหนครับ พอพาดูได้ไหมครับ ขออนุญาตพาดูหน่อยครับ
ตัวเมีย
ก็ยังคงมีอยู่
ตอนนี้ตัวเมียหมดครับ
ตอนนี้ตัวเมียหมดอ๋อแสดงว่า หนูเริ่มขาดแคลนแล้วใช่ไหมครับนี่
เพิ่งไปส่งเมื่อวานครับ
เอาเพิ่งไปส่งเมื่อวาน เห็นว่าทางร้านนี่ถ้าในกรณีที่ คนไหนที่เอาไปเลี้ยงแล้วถ้าไม่มีที่ขายก็ขายให้กับที่นี่ได้ใช่ไหมครับทางฟาร์มก็รับซื้อ
ได้ครับจะรับซื้อ
นี่ครับอันนี้คือหนูพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ อันนี้ยังโอ้มืด
นี่
นี่ครับมันอาจจะ
อันนี้พร้อมผสมแล้วครับ
มืดๆหน่อยอันนี้พร้อมผสมแล้วนะครับ
อันนี้ผู้หนึ่งเมียสาม
อันนี้เฉพาะคู่ครับ
<laughs> อันนี้เฉพาะตัวผู้
อ๋ออันเฉพาะตัวผู้วะ
ใช่แยกไว้เลยครับ
ตัวเมียอยู่ด้านไหนครับ
อันนั้นหลับไม่ตื่นเลยพวกเฮ้ยตื่น
ปล่อยเข้าไปก่อนตอนนี้คือเริ่มเอาแกลบมาใส่แล้วนะครับเพื่อที่จะ
กลางวันก็
ให้มัน มีอะไรอ่ะ เป็นธรรมชาติของหนูมีอ้อยมี อะไรนะ หญ้าเนเปียหญ้าเนเปียเนาะนี่ครับหญ้าเนเปียนี่ครับเป็นประมาณนี้
ใช่ครับ
ถ้าในกรณีที่เราจะซื้อที่เรียกว่าไปทานก็จะมีแบบทำสำเร็จให้นะครับโลละเท่าไหร่ครับ
250
โลละ250อันนั้นคือซื้อไปแล้วสามารถที่จะทำกับข้าวได้เลยนะครับเขาจัดการให้เป็นอย่างดีนะครับพาทุกคนได้มาดูกันมาอัปเดตครับ
เปิดไว้ก็คงไม่ออกเนาะ
มาดูครับที่ฟาร์มหนูพุกใหญ่น้องตะวันนะครับอยู่ที่ปั๊มคาลเท็กซ์ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ก็พาทุกคนได้มาดูอีกครั้งหนึ่งมาติดตามครับว่าเป็นยังไงบ่อก็ยังคงเหมือนเดิมอันนี้คือเป็นบ่อเล็กหมายถึงว่าเป็นฟาร์มเล็กนะครับถ้าเกิดว่าฟาร์มใหญ่ๆจริงๆอ่ะเกือบ 1,000 บ่อก็จะอยู่อีกที่หนึ่งนะครับโอเคขอบคุณผู้ดูแลครั้งหนึ่งครับผมชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อเจครับ
คุณเจวันนี้ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ไม่เจอคุณโกเนาะ
ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เรียวไปส่งของ
ไปส่งของไปส่งหนูใช่ไหมครับ
คือส่งอุปกรณ์ให้ลูกค้าครับ
อ๋อแสดงว่ามีมาทุกวันแล้วก็สั่งเกือบจะทุกวันเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคนะครับถ้าสนใจไงก็แวะมาดูได้ครับอุปกรณ์อะไรต่างๆก็มีขายถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลี้ยงถ้าเลี้ยงแล้วจะขายให้ใครที่นี่ก็รับซื้อนะครับทุกอย่างมาที่เดียวครบจบเลยครับเรื่องหนู สวัสดีคุณครูไพโรจน์ด้วยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไพโรจน์แสนพันธ์เข้าไปดูได้ครับ